ตีกูจนเกือบตายเลย ฟัดกันต่อพวก ให้กูชาร์จได้บ้างดิ ตัวเองยัง ใช้ได้เลยให้คนอื่นได้ใช้มั่ง เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน ฟาดหัวก็ให้ ฟาดหัวก็ให้ ไป ลูกน้องข้าจงออกมา ตีมันลูกพ่อ ตีมันลูกพ่อ ตีมัน โอ้โห ใช้อะไร ฟาดหัวแม่งเลยโต๊ะเขาให้ เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อนให้เจอ ไม่ได้กินกูหรอก ต่อยท้องให้ไป เจอหมัดไทเก๊กก็ให้ เจอหมัดไทเก๊กกับพวก เฮ้ย เดี๋ยวเจอหมัดไทเก๊ก ไม่ โอ้ยหมัดไทเก๊กใช้น้อยจังวะ ไอ้โชว์โชว์ แปลงร่าง ไอ้ชอ ชวกเขาให้มึงมา ไอ้ชอ อุ้ย ชวกเขาให้ อับชอต มาดิมาดวลกัน อันแน่ไม่เขาให้ เฮ้ยยะ ชวกเขาให้มึงเป็นไงล่ะฟันแม่งจมูกขาดเลย ไออ่อนเอ้ย ถ้ามึงไม่โกงนะ มึง ไปอยู่ในบ่อโคลนนานแล้ว เดี๋ยวชมมูวี่กันงามๆก่อนนะครับ ทำไมอ่ะ นางสมควรไปเกิดได้แล้ว หน้ามึงนี่ไม่ได้มี การสารภาพ อะไรสักอย่างเลย ไปอยู่กับไอ้น้องวัวมึงได้แล้ว ส่วนที่เหลือเดี๋ยวกูจัดการเอง ดูดพลังมาให้หมด มันสมควรตายได้แล้ว มันแก่แล้ว โอ้ย
你们一定都听过
พลังเริ่มเข้ามาแล้ว
关于他的故事。
สู
有人说，
อืม สองอัน
他帮唐僧取到了真经，
มา
封了斗战胜佛，
เออเข้าให้สาม
从此
สี่
留在了灵山。
กลายมาเป็นพลังของข้าให้หมด อันสุดท้าย
也有人说，那个成佛的根本不是他，真正的他
ไปเกิดใหม่ได้แล้วมึงอะ ไม่เข้าใจนะ
早就死在了西行路上。
เกมนี้เขาทำมาให้เรามาสู้กับตัวเราเองทำไมก็ไม่เข้าใจ
还有人说，
เพื่อปลดปล่อยเหรอ
西游从来都没有发生过，
หรือว่าเพื่อจะสืบทอด
他只不过是
เจตนารมณ์ต่อ
说书人杜撰的一只
ถ้ามันเป็นซับไทยจะดีมากเลย
猴子。但我要讲的故事，你们一定
ดูหน้าวันนี้ค้ำโอ้โห
没有听过。
ดำเหลือเกิน ไปไปไปซะวงแหวนรัดเก้าไอ้นี่เป็นใครยังไม่รู้เลยเนี่ย ไอ้ลิงแก่เนี่ย เฮ้ย เอาเลย ใส่เลย โอ้ นึกว่าจะใส่ มอบพลังให้ จงสืบทอดเจตนารมณ์วิธีถ้าเราจะจะเล่นฉากจบอื่นนะครับ เราพอสู้แล้วขึ้นมูวี่แล้วก็ถ้ามันเด้งถ้วยนี้เรากดออกได้เลยนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมลองทำแล้วใช้ได้ครับ อันนี้ผมมาตีรอบที่สองแล้วนะ รอบแรกชนะไปแล้ว ก่อนที่มันจะขึ้นมูวี่ขึ้นอย่างอื่นนะครับ แล้วเรากดออก เนี่ยพอมาถึงตรงนี้เรากดกด พี เอส Home ออกเลยนะครับ แล้วก็ปิดเกมเข้ามาใหม่มันจะให้เราสู้ใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าฉากจบมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ กดได้สักที คือ the new อะไรเนี่ย มันขึ้น เอ็น จี เลยเหรอ Enter new new gen มันคือตัวไหนนะเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ